เมื่อกี้โดนแซวเยอะเลยเรื่องเต้น
ครับ
อินเดีย dance
ยังไง
ทักษะเรามันยังไงทักษะ
เขาปรามาสเราอย่างนี้
ถูกแล้วครับไม่ไม่ไม่ปามากครับถูกแล้วครับถูกทุกคนพูดได้ถูกต้องทุกหมดเลยครับ
เราไม่อยากแก้
เราจะไม่แบบ
เราไม่มาทางนี้
ข่าวอะไรเลยเหรอคะ
เออ
เลยเราไม่มาทางสายเต้นเลยอย่างนี้
ไม่คือมันยากนะพี่หมายถึงว่าคืออย่างที่บอกซีนเต้นอันเนี้ยมันไม่ใช่ซีนเต้นที่แค่แบบ แค่เต้นอ่ะมันมีเรื่อง blocking มันมีเรื่องแบบเต้นแล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าประโยคเนี้ยพูดว่าอะไรจะต้อง
อ๋อ
อารมณ์แบบไหนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบคือเหมือนแสดงไปด้วยเต้นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วก็มี blocking แล้วก็มีคิวกล้องแบบ
มันต้องใช้มันต้องแยกทักษะ
ยากผมเต้นได้ถูกเดียวผมก็ยากแล้วอะไรเงี้ยมัน
เออ
ไม่ไม่เป็นครับ
แล้วลักษณะแล้วลักษณะเป็นไงไบร์ทเขาบอกว่าขากับแขนเราไปฝั่งเดียวกันน่ะ
ไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยลูกมันยังไง
มันโลกไปหมดนะครับหมายถึงว่าเคยแบบเคยคือบางทีเราแบบต้องถามตัวเองว่าเวลาเราเดินก้าวขวาแล้วแม่งมือไหนไปทางหน้าอะไรเงี้ยมัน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 รวนไปหมดครับมันเป็นอะไรที่เรา
เออ เออ เออ
ไม่ถนัดจริงๆแหละใช่
แต่ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างเห็นภาพออกมาก็ดีมะดีงามอยู่
เออ
ยังไม่ได้ดูเลยครับอันนี้ตื่นเต้นมากเลยคือจริงๆวันนี้ไม่ห่วงอะไรในหนังเลยห่วงซีนเต้นอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ teaser ที่ปล่อยมาถือว่าดีนะ
ดีมาก
ก็ดูพลิ้วนะดูพลิ้ว
แต่เห็นไบร์ทอยู่นิดเดียวเองตอนนี้
นั่นแต่สิ
มันแต่ว่าเขาให้เป็นลุ้น
โอ้ยผมว่าเต้นมีสองนาทีสามนาทีเหมือนกันนะซีนเต้นอย่างเดียวอะใช่ใช่ครับ
หรอแล้วเต้นถ่ายทำจริงๆกี่นาที
สองวันครับ
โอ้โห
คุ้มเนาะ
ไม่เพราะจริงๆเขาเขาแบบเขาเขาเขาลงทุนกับซีนเต้นมากๆนะหมายถึงว่าเราถ่ายหนังเราถ่ายหนึ่งกองใช่ไหมแต่ซีนเต้นคือเราเอากองที่เป็นเหมือนกองบอลิวูดมาเลยมาทำเลยทีมบอลิวูดตากล้องตากล้องทุกอย่างคือแยกหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออ อืม เออเออมาดูแลเลย อืม
cut เยอะมากๆมีแคบมีกว้างมีแบบกล้อง dolly คือเพื่อให้ มันดูอลังการที่สุดเพื่อได้เห็นมุมเยอะที่สุดอะไรเงี้ย
เออ เป็นมุมภาพของบอลิวูดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
และเห็นบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทจะแก้ต่างด้วยการโชว์เต้นอัดคลิปลงโซเชียลตัวเองเลยเออยัง
โชว์เต้น ณตอนนี้เลย
อ๋อไม่มีครับไม่ไม่น่ามีครับไม่น่าจะมีครับครับผม
ไง อ้าว โธ่ส่งไปไม่มีเลยเหรอพ่อ
ไม่มีครับ
จะไม่เต้นให้เขาดูซะหน่อยเหรอ
ไม่ครับ
เฮ้ยเอาเรื่องหน่อย
เพราะว่าจะได้พิเศษเฉพาะใน Congrats My Ex เท่านั้นครับ
เออ เดี๋ยวถ้าเต้นตอนนี้เดี๋ยวคนจะไม่ดูข้างใน
ใช่มันมันเป็นเขาเรียกมันเป็นไฮไลท์มันเป็นแบบของหาดูยากครับ
เอาอุ้ย rare item เลยเหรอ
และ item
สุดๆครับอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของไบร์ท
อาจจะครั้งเดียว
วชิรวิชญ์ครับผม ครับ
ไบร์ทมันไปไม่ได้จริงๆกับการเต้นเลยเหรอ
ไม่ผมชอบผมผมโอเคนะผมชอบเต้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันแบบมันกดดันอ่ะมันแบบทั้งเต้นแล้วเต้นอินเดียก็ไม่ได้เหมือนเต้นปกติแล้วเหมือนเขาเรียกอะไรมัน
อืม เออ จังหวะ movement อะไรต่างๆคล่อง
อืมมันยากแต่แต่แต่ว่าพี่เบลแบบผม Amazing มากหมายถึงว่าคือเต้นไม่ได้
อืม หอมเลยอ่ะ
ไม่ได้แพ้กับชาวอินเดียเลยไงพี่เบลเต้นเต้นเก่งมากยิ่งทำให้ผมดูแย่ลงไปอีกอะไรเงี้ยใช่เพราะทุกคน
เออ
หรือจริง
เต้นเก่งหมด
หรือจริงๆเรามีเวลาซ้อมน้อย
เออ เออหรือเปล่า
ผมไม่ซ้อมเยอะผมซ้อมแบบ
เฮ้ย
ทุกคนพยายามหาข้อแก้ต่างให้เธออยู่แล้วตอนเนี้ย
พยายามช่วยนะ ฉันพยายามช่วย
เออ
เออ
ผมซ้อมอยู่ห้าวันเจ็ดวัน
อ่
เออ
เออ
เพื่อเพื่อสามนาทีนะครับ
า
เพื่อสามนาที
ไม่แต่เราก็ซ้อมห้าทีแล้วขอเบรกตลอดหรือเปล่าไงเฟิร์นเขาบอก
ไม่ไม่ซ้อมเยอะผมผมแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเราเราต้องแบบ เก่งมากวชิรวิชญ์ไป
ให้กำลังใจตัวเอง
อ่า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 
push up เออ
แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอร้องอย่างเดียว
ครับ <laughs> เพลงอินเดียก็ร้องไม่ไหวยากมากเลย
เออจริง
ยากยาก
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องเออ
แต่แต่เรื่องนี้เราก็หลายหลายฉากที่ต้อง challenge ความสามารถตัวเองเหมือนกันนะ
ไม่ไปเรื่องเลย
ใช่ครับใช่ครับคือมันดันเป็น ตัวละครที่ผมมารับแล้วดันมีความสามารถเยอะมากๆคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนขี้เบื่อและชอบเปลี่ยนกิจกรรมทำตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราที่เขาไปเล่นเป็นเขาเราก็ต้องเหมือนไปไปเรียนทุกๆอย่างที่เขาทำเป็นเพื่อที่เราจะได้แสดงออกมาได้อย่างสมจริงอะไรเงี้ย
เออ